คนตายเนี่ยเขาเข้าไปห้ามเพื่อนเพราะเพื่อนเขาเนี่ยไปทะเลาะกับอลิปรากฏว่าระหว่างที่กำลังห้ามเพื่อนตัวเองทะเลาะกับอลิตัวเองกลายเป็นฝ่ายเสียชีวิตซะเองนะฮะแล้วเรื่องนี้แม่ของคนตายเนี่ยเขาเขียน
ค่ะ อืม
Facebook เพื่อขอความเป็นธรรมคุณผู้ชมครับคนตายชื่อว่าคุณจักรินอายุแค่ยี่สิบเอ็ดปีเนี่ยนะฮะแกโดนแทงเข้าที่ตรงบริเวณชายโครงด้านซ้ายแล้วก็เสียชีวิตแล้วเพื่อนก็โดนแทงต้องเย็บไปอีกเก้าเข็ม
ค่ะ
ถามว่าปมปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไรโดยเหตุการณ์ครั้งนี้ตำรวจเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะได้มีการออกหมายจับคนที่ลงมือก่อเหตุแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
โดยเบื้องต้นเลยเนี่ย
คนก่อเหตุ
คุณแม่เนี่ยโพสต์ข้อความบอกว่าช่วยลูกชายด้วยค่ะลูกชายเป็นคนดีเป็นเด็กดีแต่โดนคนไม่รู้จักซึ่งไปมีปัญหาแล้วก็มาฆ่าลูกวันนี้ทางทีมข่าวช่องแปดเนี่ยเราก็เลยเดินทางไปตรวจสอบเรื่องนี้อย่างที่บอกคนตายคือคุณจักรินกับเพื่อน
ค่ะ
ไปมีปัญหากับแก๊งของคนก่อเหตุที่ผับแต่คนตายเนี่ยไม่ได้มีเรื่องด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วคนตายเป็นฝ่ายเข้าไปห้ามเห็นบอกว่าตำรวจออกหมายจับเนี่ยนะฮะ คนก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายนิติภูมิซึ่งเป็นมือแทงให้ดูผังสักนิดหนึ่งว่าใครเกี่ยวพันอะไรยังไง
ค่ะ ค่ะ ก็คือทางด้านของผู้ก่อเหตุมีสามคนนะคะนายกิติศักดิ์หรือนายนัทนายบั้มเออนายบัมค่ะก็เป็นเพื่อนของกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วก็คนแทงก็คือนายนิติภูมิหรือว่านายพีซึ่งจริงๆแล้วคนที่มีเรื่องกับทางด้านของเอ่อ นายเศรษฐวุฒิเนี่ยเป็นคนเจ็บแล้วก็เป็นคนที่มีเรื่องกับกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วจักรินมาห้าม
ใช่ ก็เลยกลายว่าผู้รับมีดแทนแล้วก็ตายตัดภาพไปวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะทางทีมข่าวช่องแปดของเราเองเนี่ยได้มีโอกาสไปพูดคุยกับคนรอดตายก่อนนะฮะก็คือเศรษฐวุฒิคำถามก็คือเพื่อนต้องกลายเป็นคนรับมีดแล้วที่มันเศร้าคืออะไรบ้างฮะจักรินที่รับมีดแทนเพื่อนเนี่ยกลายเป็นว่าเขากำลังจะบวชนะฮะ
ค่ะ อืม อืม
ต้องเปลี่ยนจากงานบวชกลายเป็นงานศพเลยวันนี้เพื่อนซึ่งอยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าณวันที่เกิดเรื่องจริงๆเนี่ยตอนนั้นยอมรับเนี่ยนะฮะว่าไปที่ผับกันแล้วหลังจากนั้นคนก่อเหตุสามคนได้เดินตามแฟนของผมเหมือนกับว่าจะไปจีบแฟนผม
ค่ะ ใช่
ผมก็ไม่พอใจบอกเฮ้ยจะมายุ่งกับแฟนผมได้ยังไงก็ทะเลาะกันสุดท้ายจักรินห้ามจักรินตายฮะเพราะว่าคนก่อเหตุชักมีดแทงเลยซึ่งตอนนั้นเพื่อนก็คือเศรษฐวุฒิบอกผมยังทำอะไรหรือห้ามอะไรไม่ทันเลยเพราะว่าจักรินตอนที่โดนแทงเสียเลือดเยอะ อยากจะถามคนก่อเหตุว่าแทงจักรินทำไมคือคนที่จะต้องแทงเนี่ยคือพี่เศรษฐวุฒิบอกคุณต้องแทงผมเพราะผมเนี่ยหวงเมียผมพวกคุณน่ะมายุ่งกับเมียผมแต่อยู่ๆไอ้เพื่อนผมน่ะคุณฆ่าทิ้งฟังเสียงทางด้านเพื่อนคนตายเนี่ยฮะ
คือลืมของไว้ข้างใน คือไปเอาของ แล้วผมก็อ่ะอยู่บนรถกันทั้งหมดแล้ว แล้วกระจก เพื่อจะคุยอากาศ แล้วผู้ก่อเหตุเมื่อกี้สามคนเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาแล้วเข้ามาต่อยหน้าผมแล้วคือผมจะเอาคืนก็คือผมก็เปิดประตูรถแล้วลงไป กาดก็ดันคนนั้นอะ ถอยออกไปผมรู้แล้วผมไม่มีสิทธิ์ได้ต่อยเขาละ ผมก็หยุดแล้วก็เดินกลับมาก็คือก็ไม่เชิงเดินพี่ก็หยุดน้องนนท์น่ะ ก็โดน นายพีแทงพอดีครับ
คุณผู้ชมครับกลายเป็นว่าคนที่หวังดีกลับต้องมาตาย
ค่ะ
วงจรปิดหลักฐานคดีนี้เป็นยังไง
หลังจากที่จักรินโดนแทงเนี่ยนะคะเพื่อนก็คือเศรษฐวุฒิซึ่งเจ็บไปด้วยเพราะโดนต่อยเนี่ยก็คือขับรถกระบะจะพาไปหาจุดกู้ภัยค่ะตอน
โอ้ยตายแล้ว
ห้าทุ่มสี่สิบเอ็ดนาทีของวันที่สิบสิงหาคมก็จะเห็นว่าเขาขับไปด้วยความเร่งรีบเพื่อจะไปจุดจอดอาสากู้ภัยสันเพชรมุมนี้จะได้ยินเสียงแตรรถอย่างดังเลยค่ะ
เหมือนกับขอเปิดทางปะ
ใช่แล้วก็จะรีบไปเพื่อที่จะให้กู้ภัยช่วยเพื่อนนะคะ
อ๋อ ไหนลองเปิดภาพคลิปที่เศรษฐวุฒิเข้าไปชี้จุดให้ตำรวจดูหน่อยสิฮะมันมีคลิปโดยเบื้องต้นเนี่ยเศรษฐวุฒิเขาก็เลยพาตำรวจนะฮะเพื่อจะไปไล่ล่าไอ้แก๊งมือมีดเนี่ยนะฮะที่ฆ่าเพื่อนเขาเนี่ยแล้วหวังจะเคลมเมียเขาด้วยเนี่ยนะฮะประเด็นก็คือว่านี่ฮะเขาเลยพาตำรวจไปชี้จุดว่าเขาเจอกันตรงไหนอะไรยังไง
ค่ะ อืม
ซึ่งล่าสุดเห็นบอกว่ายังจับไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเออจับได้แล้วค่ะสามคน
ล่าสุดวันนี้ จับได้เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เราไปเจอกับแม่คนตายคุณผู้ชมฮะเพราะตอนแรกคุณแม่เขียนเรื่องราวเอาไว้ขอความเป็นธรรมคุณแม่ว่ายังไงบ้างครับเมย์แม่คนตาย
อืม คือคุณแม่เนี่ยร้องไห้ที่งานศพของลูกซึ่งจัดอยู่ที่วัดดอนบ้านใหม่ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเราเลยนะคะคุณแม่ปวีณัฐค่ะบอกว่าเขามีลูกชายคนเดียวก็คือจักรินเนี่ยแหละแล้วก็ลูกชายเนี่ยเป็นคนนิสัยดีไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อนเพิ่งจะกลับมาจากการฝึกทหาร
มัน มันมีภาพน้องตอนเป็นทหารเกณฑ์ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
นี่ฮะแล้วกำลังจะบวชให้แม่สุดท้ายต้องเปลี่ยนกลายเป็นงานศพแม่แม่ร้องขอความเป็นธรรมเพราะอะไรเมย์
คือทางด้านของแม่เนี่ยบอกว่าพอเกิดเหตุเนี่ยทางด้านผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นเยาวชนอายุแค่สิบแปด
เอาเหรอ
แล้วก็ตำรวจนะก่อนหน้านี้จับไปแล้วเพราะว่ามันเกิดขึ้นวันที่สิบสิงหาคมแต่หลังจากนั้นก็ได้ประกันตัวออกมาคุณแม่ก็เลยรู้สึกว่าไม่เห็นด้วยทำไมผู้ก่อเหตุถึงได้รับการประกันตัวแต่คุณแม่ก็ยังเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจว่าจะให้ความเป็นธรรมกับคดีของลูกชายและยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
อืม อืม คำถามคือกลุ่มคนก่อเหตุมาเยียวยาครอบครัวนี้บ้างหรือเปล่าลูกเขาเพิ่งสิบแปด
อืม ค่ะ
คุณผู้ชมฮะแม่โพสต์ภาพเอาไว้จริงๆเนี่ยที่เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือแม่จะเตรียมงานบวชให้
อืม
แต่ทำไมกลายว่าต้องมานั่งจัดงานศพแม่ก็เลยบอกว่าแม่ภูมิใจในตัวลูกแต่ก็ไม่คิดว่าการที่ลูกเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนลูกกลับต้องมาตายแทนเขา
ค่ะ
ก็คือเรามีวางแผนกันคือออกพรรษาเราจะบวชเราเตรียมไว้แล้วทุกอย่างแล้วก็ สอบตำรวจ ก็คืออยู่บ้านทุกวันนี้ก็คือติวกัน ติวกันแล้วก็กำลังจะเตรียมหาคนมาติวให้ก็คือจัดแจงไว้ทุกอย่างแล้วเตรียมพร้อมทุกอย่างหมดแล้วคือเราคุยกันไว้แล้วตอนที่ไปทหารก็คือไปทหารปลดมาก็คือจะบวช แล้วพอปลดมาเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบกำลังจะเข้าพรรษาแม่ก็ว่าสงสารลูกเพิ่งไปทหารมาปีนึงไปเหนื่อยไปลำบากมาก็อยากให้เขาพักก่อนเผื่อเดี๋ยวแบบไม่มีวันไม่มีวันศึกเดี๋ยวอยู่ยาวอีกก็สงสารลูกก็คือว่าก็คุยกันว่าเดี๋ยวออกพรรษาเราค่อยบวชดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้ก็คือเนี่ยก็แม่ก็เตรียมการไว้ให้ทุกอย่างแล้วไปดูออกไปเลยค่ะออกไปก็คือแต่เขาน่าจะโดนก่อนหน้านั้นนานแล้วรู้แม่รู้ตอนเที่ยงคืนกว่าแม่ยังส่งข้อความหาเขาอยู่เลยว่าเข้าบ้านแล้วบอกด้วยนะ แล้วก็นอน
ตอนที่แม่ไปนี่คือไปที่โรงพยาบาล
ใช่ใช่ที่โรงพยาบาล ก็คือน้องก็ปั๊มหัวใจแล้วณวันนั้นที่โรงพยาบาลก็ไม่ได้ถามแต่พอมามารู้ก็คือก็ไม่ใช่เรื่องของเขา ก็คือจะลงไปห้ามตอนแรกแม่ก็ยอมรับนะว่าแม่ก็กลัวว่าคดีมันจะแบบจะอ่อน แต่พอวันนี้ได้ไปเจอท่านผู้กำกับแม่ก็สบายใจขึ้นที่ได้ได้ฟังท่านพูด
อืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้แม่แล้วกันต้องสู้ต่อนะฮะลูกเพิ่งเท่าไหร่นะสิบแปดใช่ป่ะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องมาตายแบบนี้